เอาทั้งกำไฟระเบียบว่าแมนมาแต่แม่ยิ้มสมฤดีต้าวหยองอัปธนากรเจ้น้ำตุบตับไอ้แม็กกับมาน้ำมูบอก
นะครับ ครับ โอ้
ใส่แม็กอะ
นะดิ
บ่แม่นบ่แม่นไอ้แม็ก
ผู้ใด
แฝดเรา
มันคือการแห้งเถอะ
ใครจะชื่อบ่แมนแล้วมาแต่วงเจริญตัวผู้นี่
โอ
พิธีกร้นี่เพิ่นรับจากส่วนสูงบ่
คือวางสัตว์
แต่ละวงมีแต่ผู้เตี้ย
ไปอย่าง
โอ้ยอย่าไปเว้าให้เพิ่น
วงไหนแน่
ฮะ
แต่เฮาสองคนก็คือกัน
วงไหนแน่เตี่ย
ระเบียบกะเตี้ย
เออ
วงเจริญกะเตี้ย
เออ
อยู่นี่กะเตี้ย
เดี๋ยวก่อนสิว่าผู้อื่น
ฮะ
มึงบ่เป็นพิธีกรมึงเตี่ยหาพอมึงติชนะ
อย่าไปด่าเขามันก็จะเที่ยงหอดทางพี่
อยากเล่าให้ผู้อื่นจังไหนบ่ช่องกระจกเบิ่งเจ้าของ
หันกูสูงกูก็ได้ไปนั่งเอกตัว
อัน บอยเบิกบาน
อ้าว
เออ
เอาจังซี่
จังไหนคะ
ให้จากเสียงอีสานจากระเบียบจากวงเจริญขึ้นไปยืนเทิงบันไดพูดไว้ก็หยิบเวียงหมู
เอาเบาน้ำมูแน่
อ่ะ
เบาน้ำมูแน่
ฟังหมูเว้าม่วนม่วน
เอาบ่ได้ยินตีไม่ยินน้ำว่ามั้งหัน
วางไหน
ว่า
จากเสียงอีสานให้ไปยืนทางเทิง
เอ้า
โอ้ยอันนี้เสียงสะกิดใจ
เดี๋ยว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 
วงเก่ากูต้นนี้ปอบ
เอาตี
มีเสียงกันปีนี้ไปอยุเสียงสะกิดใจ
โอ
ปีหน้า
ตั้งไหม
้
จะไปยุ
ตั้งไหม
ให้ยายถามนะปีหน้าบักลาจะไปยุใส
เออ
ปีหน้าก็ไปเริ่มไม่มันจะเสียงอีสานพูนละ
โอ้โห
เห็นไหม
ห ลากหลายคณะมาร่วมกันมือนี้มิตรตัวกันกันพิธีกรมาแต่ใส่ก่อวงเจริญ
จ้า
วงเจริญครับ
ตุบตับระเบียบวาทศิลป์
เอาประท่านออกก็ติ
ออกยังไง
มึงอยู่สางแมงโดน
ย้อนนางล้าน
ฮะ
ย้อนนางล้าน
อยู่นางล้าน
เศร้าเศร้า แต่ขนาดลูกเพิ่นก็ได้ไปเปิดร้านขายตำบักหุ่งผุนเขาจะมาปั่นให้มึงอยุตี
บ่แม่นว่าบ่อยากออกดอก
วางสั้น
เว้าน้ำเฮาเนี่ยอยากออกบ่แห้งแล้ว
ไผบ่า
เหตุผลที่บ่ออกนี่กูฮู้จักอยู่เด้
ไม่ยัง
ติดหนี้ใช่บ่เบิดเป็นบ่
เอา
อันติดหนีใส่บ่เบิดบ่แม่นกู
ผู้ใดล่ะ
เอาเว้าจังเว้านี่อีตับตีอยากออกนะ
เออ
บ่แม่นดอกบ่แม่นบ่แม่น
แม่นเบิดละสามตัวอยู่หั่นน่ะนะ
เอา
กูบ่เคยอยากออกยักเทีย
เออ
กูซ้อมแล้วกูก็กลับหอพักกู ลังคนซ้อมเสร็จแลนไปใส่บุ
ตาย ถือไผละบ่เนี่ยเดี๋ยวมาน้ำหมูบ่อีนั่น
จะว่ากันจะว่ากันมันเกิดขึ้นได้วงการหมอลำมันแคบพ่อกันมือหนึ่งกับพ่อกันมือหนึ่งคือเก่า
เออยายหาอยู่คณะใดก่อนนะปัจจุบัน
เสียงสะกิดใจ
เสียงสะกิดใจบอยเบิกบานจากลำเพิ่นโชว์
โอ้ย
ฮะ
เขาไม่ได้อยู่แล้วเขาหนีแล้ว
ตกข่าวเนาะ
ร้องอีกแล้วตี
มาซอยหัวหน้าท็อปธนาชัย
พ่อใหญ่ดูแม่มึงเถอะ
อ้าว
เอา บ่แมนเด้เดี๋ยวนี้ข่อยเข้าใจว่าเราอยู่ปฐม
เนี่ย
แม่เก่าไปก็นั่นอีก
ซุมนี่เก่งก็เฮาเด้
ไปหยังล่ะ
เฮาเฮ็ดบ่ได้เด้
ไปหยัง
เอาปีละสองวงเนาะ
พอมึงติผ้าใหญ่ปีละสองวง
กระมึงตัวกระมึงตัว
ปีละวงสิหรอกเว้ย
เอาทั้งพี่เดี๋ยวชุดเขียวๆพุ่นนี่มาแต่ทางไหน
เขียว
โอ้ผู้นี่อันผู้ตุ่มหูอ่อนฮูละฮูปนี่เลย ซื้อว่าจังไหนไปคะ
น้องโมเสียงอีสานค่ะ
โอ้มาจากเสียงอีสาน
จ้า
ปาดทางคุณแม่นกน้อยกระซุงตัวแทนมาพร้อม
ตรงตัวเทศมาพร้อม
แต่ว่าสุดคือคุณวะ
สุดไผเอา
สุดในตำนาน
สุดในตำนานบ่
สุด
คนโตเจ้าของสุดมาบ่ได้เลยส่งสุดมาแทน
ไล่นาเนี่ยเฮาสิร่วมแม่พญาไม่อีกคือกัน
เก่าก็นี่อีกดิเพราะว่าสิเป็น
ไผแนะนำ
ก้อยปิยพร
ว้าว
จักรจันทร์ดาวไพ่
ไปอีก
ผู้ใดกะสร้างไอพี่หนากูบ่ขอมาเด้อ
พูดแล้วหอดอุไรวันหมดแล้ว
เอาคนสุดท้ายทั้งพุ่นเอี่ยมู
เอาเพิ่นฮู้จักแล้วล่ะ
น้องน้ำรถตู้ซิ่งจาก
เอ้า
จากใส่ล่ะ
จากระเบียบตัวเนาะ
เอาอีน้ำติ
อีน้ำ
เอาเมื่ออย่างมามันคือจอยเถอะ
เอาบ่จอยจังไหนมันไปตัดมา
ไปตัดอีหยัง
ตัดผม
แม่มึงสิตัดผมซื้อๆกับสีจอย
ตัดผม
ตัดหยัง
ตัดใจจากเจน้อย
โอ้ก็เลยกินข้าวกินน้ำบ่ได้ก็เลยซ่อมบ่
เอาอีหลีเอาอีหลี
อีตามมันไปหูเรียงอีหยังมามันไปจูงเขาแต่เรียงความรักแต่มือเดียว
หูจักเบิร์ดมาพอได้พี่กับไผ่อีปอบนี่
บ่ว่าเจน้ำอกหักจากเกน้อยดอกยายหาตอนนี้ก็เริ่มสิอกหักจากเมียแล้ว
เดี๋ยวบอกถึงเมีย
ช่วงนี้เว้าทาพี่ทาน้องพี่น้องเขากลุ่มปิดจ้าตอนนี้เป็นกลุ่มเปิดอยู่พี่น้องเขามาแล้วหลายปันไดเฮ้อ
กะทิร้ายก็ในศัตรูจังน้อยเนี่ย
ประมาณนึงแล้วนะครับพี่น้องกระทายอยู่ในกลุ่มกระหลาย
จริงๆพี่น้องก็อยากมาเบิ่งในสตูอยู่จ้า
ที่ก็ถือว่าอะไรกับเพราะว่า
บัตรแพงค่ะ
โอ้ยฝนตก
ฝนตก
บ่อย่ามาเถอะ
เป็นหยัง
แต่ซุ่มศิลปินกับบ่มีหม่องสิอยู่อยู่
จักขนาดไหนขนาดไหนปูนกันอีหลี
เดี๋ยวอันแม่นกูคิดไปเองคือเรื่องจริงนี่
อะไร
ศัตรูหัวติ
ไปแล้วไปแล้วไม่ได้เรียนดอก
ฝนขึ้นย่อยเจ๊หัวกูบ่น่ะ
กูโจ้งอุตส่าห์ซ่อมไว้แล้วเด้แต่ช่วงล้ำเรืองพุ่นน่ะ
ไปอย่าง
ศัตรูหัวนี่ไม่ได้เรียนดอกไม่เอาไปก่อนแล้ว
ว่าหนานกเราเฮ็ดเฮี้ยนเบิดบ่มีเงินซ่อมศัตรู
เดี๋ยวขอโทษแล้วก่อน
ขอโทษเล่าอย่าง
บ่ได้เจตนาลักมุกได้เอี่ยข่อยบ่ได้มาสอบนะหมู่เจ้าข่อยบ่ฮู้เด้
เว้าดีๆเด้อเว้าบ่ดีกูหาเหมารถเมียเด้
เอาบ่ได้ว่าน้ำมูเด้อนี่เอาตามคำเรียกร้องอีพี่นี่
ผู้ใดเรียกร้อง
บ่แม่นเรียกร้องจากคนเบิ่งเด้
จากไผ
แม่พญาเรียกร้องเอง
พญาเรียกร้องเอง
ไล่ถอไล่ถออยากร่วมตัวพะนะ
กูลังคนได้พี่หนาแต้งกูงุดเลย
ผู้ใดล่ะ
คือสิได้พี่
เอาอีปอบมึงมีแต่รุ่นซี่ดีมันเท่า
เบาบาปเพื่อนเนาะหาคนเอ้ย
ตอนนี้โอ้ยสมกับการเล่าค่อยของพี่น้อง
อย่าว่าสมอย่าว่าสม
เป็นยังล่ะ
ซื้อแม่กู
เอาเจ้านี่ลูกอีสมดิ
เออว่าแบงดอกลูกบอกยังก็
<laughs> อย่าเรียนพ่อกันว่าเป็นเด็กน้อย
เยอะเศร้าหยอกกันในหมู่หมา
แม่
คนมาพ่อกันโดน
เออพ่อกันโดนอยู่ในห้องแต่งตัวก็คุยกันบ่เลิกว่าแล้ว
เอาเจน้ำ
เจี๊ยบบ่ได้ไล่ว่าสะดอกไปอีพี่นี่
ก็วางสั้น
ย่าอยู่3 รอบผุนเนาะ
วันแรกวันที่เท่าไหร่ก่อน
วันที่17
17แมนนะครับคิวต้าวหยองบ่ได้นะครับมันสีจอโพวันที่
เอาบ่ได้เกี่ยวกับข่อยบ่
ฮะ
บ่ได้เกี่ยวกับข่อยบ่
เกี่ยวอยู่
ข่อยมันยับใส่ข่อยหรือสันดอก
บอที่แรก17บัดนี้ง่ายมาก22
เออ
22เขาก็ว่าข่อยบ่ว่างเนาะ
ปะโถ
บอยเบิกบานนี่บ่ว่าง22เพราะว่าได้คิ้วหยอดน้ำกรดเนาะ หยอดยาง
นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แฟนเพจคูเป้เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับตอนนี้พี่น้องก็ยังสามารถซื้อบัตรได้นะครับบัตร149 บาทเท่านั้นพี่บอยนะครับเอ้าเบิ่งทางโปสเตอร์ข้างหลังมีไผแน่บ่มีผู้เดียว
บ่มีกูเนี่ยกูมาแม่คือเก่า
ไม่หามาอยู่
มันจะมีกูจะได้มันมาจ้างกูว่ากูลงรถนี่ไหมนี่พิธีกรนี่ไหมย่ายเจ้าว่างบ่ปะนะว่างกันบ่คันว่างก็ขึ้นน้ำเขาเนี่ยปะนะกูก็เป็นคนเสียคนง่ายๆได้กูบ่ได้สิ
โอ้ตายตายโอ้ย
ความสิตาย
เอาไรเบิ่งดูพี่ไผแน่
มีไผแน่ยาย
ระวังแม่พญากับจอดในเก้าก็กัน
จอดเสียงมีหัวคือไล่แห้งเถอะวะ
โอ้ยลงทุนเนี่ยอื่นลงทุนเบิดเนาะบอดโหนกบอดโหนกอะไร
กระเบื้องเนตตี้ต้าวหยองผู้ดีๆจนว่าเขียวแม่ง
ปาด
ต้าวหยองบ่เท่าไหร่ดอกผู้ใดเลี้ยงตัวท็อปธนาชัยบ่มีหดตาไหม
โอ้เฮ็ดบาปข้างหน้ากูให้เนาะ
มาซ่อมครับเย่หา
ฮะ
ปาดเบิ่งคักๆเบิ่งแน่ๆจังไหนมาโอ้ยหัวก็เห็นตัวนี่
ไม่หยังน้อง
ปานดำคำคุ้นปีนี้จังไหนมาเถ่าคักแน่แท้
บ่เฒ่าได้เกิดพ่อแม่มึง
เฒ่ากระสร้างถอเฒ่ากระสร้างถอมีผัวอยู่ดอก
เออ
ไปละผัว
โอ้ยกันผัวจังสี่นะกูเป็นนั่งให้อีปูใหญ่ยังสิมีแห้งก็อยู่
เอาเป็นจังไดคือเป็นติดๆคัดๆแต่ผัวตำรวจว่าทักหาถึงมือนี่เฮ้ยจังได
นั่น
ว่าหยังกับว่ากูโลดหุ่มห่อกูโลดโอ้ยบ้าจะยิ้มกันยังอยู่ตัวนี่ไหมเนาะ
เอายังแต่เราไปใส่แม่มันนี่แดงพอที่ตาหูดังเสียอุ้ยมันแต่เล็ดโตนแห้งแท้
โอ้ยอีปอบนี่ตายแล้วยังเอามาขืนอยู่นี่ไหม
ก็จะเป็นตายน้ำเนาะอาปากขอหมออยู่
รูปกูอีคุ้ย
ซุ่มตลกนี่กัดกันเก่งเว้ย
เอามาเตยเถิด
เอาวันนี้นะพาพี่นะพาน้องนะครับเข้าสู่ช่วงแรกแหกหมานสำหรับศึกรวมพลแม่พญาครับเตยช่วงแรกนะครับผลงานก่อนล่ำก่อนแรกมีสิทธิ์แค่คิดถึงพี่ท็อปธนาชัยล่ำไหมฟังมวลกันแล้วกันเด้อ
หัวหน้าเฮา
คือบ่พื้นออกก้อนนั่น
เอาเปิดตัวเปิดตัว
คือบ่เอาโฮมออกมาน้ำฝนตกเนี่ย
ละคิดฮอดหลายอยากเห็นหน้า เป็นหยัง
ม่วน
แต่บ่มีปัญญา เป็นแนวกันอีกอย่างหนึ่ง
มันนงสวนก็สอนสินไส้
ได้เพียงแค่คิดถึง ฝันคนเดียวอยู่สู่มือ มาคือป่าที่สลู บุญว่าคิดอยากได้นอนกอมเชยจิต ดวงชะตาชีวิตบ่อาจหันเข้ามาไกล มีสิทธิ์เพียงนอนไห้ มีสิทธิ์เพียงเสียใจ คิดถึงได้แต่โตห่าง เป็นความฝันเลือนลาง คิดเท่าไรฝันแห่งเพื่อละเมอปาง ห่วงบ่หายสายเว้นยัง ละนา สวัสดีครับ
เอาม่วนๆ ในรอบนี้กับศรรัก ศรสุพรรณกันแล้วกันค่ะ
ท็อป ธนาชัย
กี่รู้แน่มีสิทธิ์แค่เพียงคิดถึง ถ้าจะหึงก็หึงแต่เพียงลมลม เขาคุยน้อง เห็นแล้วกลางคืนนอนตรม ตายสุดจะขม เพราะความต้มหลับไม่ลงสักที เดินเวียนวน คนจนนั้นสิทธิ์ไม่มี ได้เพียงนี้ ได้แต่น้อยใจเสียใจ มากกว่านี้ พระพรหมนั้นท่านไม่ให้ รู้แก่ใจ หาทางออกดีดี หลอกหัวใจตัวเอง อย่ามึงเวง หลอกตัวเองให้นอน มีสิทธิ์แค่นี้ อย่าวิงวอน กว่าจะนอนแสนทรมาน
เอาฟ้อนจ้ะฟ้อน